ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอ
ธนบุรีวาไรตี้ เย
เย้้ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับเราสองคนนะครับกับผม
ค่ะ
PJ Man ธีรเศรษฐ์ชูศรีสิทธิ์นะครับ PJ อารมณ์ดีมีดีกรีเป็นซุปตานะฮะ
มาเต็มตลอดนะคะอยู่กับเอนะคะสาวหมวยอารมณ์ดีขี้เล่นเป็นกันเองค่ะ
แน่นอน ครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในรายการธนบุรีวาไรตี้
ธนบุรีวาไรตี้ เย่
แน่นอนนะฮะถ้าเจอพิธีกรของเราสองคนมานั่งอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่แสดงว่าวันนี้ต้องมีแขกรับเชิญ
อ่ะ เครมมีแฟนรับเชิญ
ใช่แล้ววันนี้ต้องมีแขกรับเชิญนะฮะ
เช้า ต้องอินโทรด้วย
โอ้โหแล้วบอก
เพื่อ
ได้คำเดียวว่า
ว่า
ไม่อยากจะคู่กับเอเลย
ทำไมคะ
ถ้าเจอแขกรับเชิญของเราแล้วเนี่ย
แล้ว
เธอไปเถอะ
นั่นไงคะเก้าอี้หนูสั่นคลอนก็ตรงนี้แหละจริงๆแต่แขกรับเชิญของเราสวยมากต้องบอกเลย
อ่ะ อย่าลืมต้องบอกก่อนสำหรับช่องทางการรับชมของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
ค่ะ
www.thonburi.tv นั่นเอง
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะกับแอปพลิเคชันของเราดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง
ครับ
iOS แล้วก็ Android ด้วยกับธนบุรี
ใช่แล้ว
FM THONBURI FM โอเคได้ไหม
ครับ และตอนนี้นะฮะออนไลน์กันสดๆนะครับใครที่อยากจะแสดงความคิดเห็นนะครับส่ง
ค่ะ
SMS มาได้เลยนะฮะที่ 48ตอง125 นั่นเอง
4811125นั่นเอง
มีคำถามที่จะถามศิลปินของเราหรือว่า
ค่ะ
เข้ามาทักทายกับพิธีกรของเราสองคนนะครับก็
ค่ะ คำชมเยอะๆคำติไม่ต้องไม่ใช่
ครับผมคำติเราจะให้โปรดิวของเราในตัดออกหมด
จะบ้าเหรอขึ้นให้หมดเลย
อ๋อขึ้นให้หมดนะครับ
เอาว่าส่งกันมาเยอะๆแล้วกันนะคะ48ต้อง 125เนี่ย 4811125
ครับ ใช่แล้ว 4811125
จ้ะย้ำกันตรงนี้แหละ
48ตอง 125แหละง่ายๆดี
นั่นแหละต้องหนึ่งไงบางคนแบบเอ้ยอะไรคือต้องหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็ฝากไว้นิดนึงค่ะ
ครับผม แต่ตอนนี้
รีบเลยไหม
เร่งกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยอยากจะให้มานั่งตรงนี้ใกล้ๆแล้วล่ะ
รีบเลย แหมพี่แมนรู้สึกวันนี้แบบกระปี้กระเป๋าตลอดตลอด
เฮ้ยไม่ได้เลย
นั่นไงว่าแล้วเชิญเลยไหมคะ
ครับผมวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับกับศิลปินนะฮะ
ค่ะ
ที่เป็นเจ้าของซิงเกิล มาแรงด้วยกับ
ว่าไป
ปากเธอมันห้อย
ห้อยค่ะโอ้ my god ห้อยตลอด
ว่าตัวเองไง
เหมือนด่าใครเนาะ
ว่าตัวเองไม่ได้ว่าใคร
อ๋อว่าตัวเองแล้วไป
ไม่ธรรมดานะแม่ปากตึงเนี่ย ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับคุณทรายสุชินโรจน์นั่นเอ
เย้
ง
เชิญเลยค่ะเชิญพี่ทรายเลยนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเมื่อกี้บอกเป็นแขกใช่ไหมคะไม่ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเป็นแขก
ไม่ใช่แขกอิตาเลียนแบบนั้นนะฮะ
แต่เราก็มีแบบเปิดเป็น indoor ให้ด้วย
ใช่เอามาพูดถึงก่อนนะครับวันนี้ได้เข้าสัมภาษณ์กับทางวิทยุของเราแล้วกับ
ค่ะ
ค่ะ
88.75 ลูกทุ่งเมืองธนด้วย
ใช่เลย ให้พี่ทรายแนะนำตัวสักนิดนึงละกัน
ค่ะ
ใช่
ค่ะ ทรายสุชินโรจน์ค่ะ เจ้าของผลงานเพลงปากพล่อยนะคะ อัลบั้มกุญแจทรายค่ะ
กุญแจทราย นั่งตรงนี้เราเสื้อหมีดำมากเลยอยากจะกลับบ้านหน้าพี่ใสแบบใสมาก
บอกแล้วใช่ป่ะ บอกแล้วใช่ป่ะ
อย่ามาชมมันเองนี่น้องแย่งซีนมาแล้วนี่
ทำตาทำปากแจ๊บๆเลยทีเดียว
เจ็บเจ็บเจ็บ
หิวน้ำเหรอ
ไม่ใช่ก็แบบว่า
หิวตับ
ได้
อืม
กลับบ้านดีกว่า
แป๊บนึงนะ
อันนี้
วันนี้เรามาพูดถึง ซิงเกิลที่ปล่อยผ่านไปก่อนดีกว่านะฮะกับปากพร่อยใช่ไหมครับปากพร่อย
ค่ะ ปากพลอยค่ะ เวลาพูดต้องมองหน้าดีเจนี่ปากพลอยค่ะ
ปากพลอย
ปากพร่อยหรือปากห้อยนะฮะ
ทั้งห้อยทั้งพลอยค่ะ
นั่นไง มาเต็มตรงนี้เนี่ยกับ
ขอบคุณมากนะฮะ
อย่าเพิ่งอยู่ด้วยกันตรงนี้ก่อน มาพูดถึงนิดนึงดีกว่ากับเพลงปากพล่อยอันนี้ปล่อยซิงเกิลมานานแล้วยังคะ
ค่ะ ก็จริงๆประมาณ1 ปีได้แล้วค่ะ
1 ปี
ค่ะ
แล้วกระแสการตอบรับเป็นไงบ้างครับ
กระแสตอบรับแรกๆนี่เดินสายเนี่ยเหมือนเราไปร้องเพลงให้เขาฟังให้เขารู้จักกับเราแต่ว่าหลังๆเนี่ยไปเดินสายเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเหมือนเขาร้องเพลงเราได้กันหมดแล้วมันทำให้เรา
ค่ะ เรื่องปริ่มเนาะ
ชื่นใจมากเลยใช่ค่ะ
อยากรู้เนื้อหาความหมายอะความหมายของเพลงนี้
เนอะ เนอะ
อ่ะ
เดี๋ยวอุดหูก่อน
นั่นไง
เพราะ
<laughs> ทันทีเลย
ว่าเพลงนี้เนี่ยเนื้อหานี่บอกได้คำเดียวว่าเฮ้ยผู้ชายไม่เกี่ยวอ่ะ
โดน นั่นไงโดนผู้หญิงชอบนะตรงนี้
เออ
ค่ะก็จะพูดถึงคนที่พูดอะไรแล้วพูดส่งๆไม่รับผิดชอบคำพูดตัวเองเหมือนกับว่าฉันรักเธอนะฉันรักเธอคนเดียวนะแต่แบบว่า
ชอบเลย อืม อืม
เหมือนส่งข้อความอะค่ะรักเธอคนเดียวนะแต่ว่ามีแบบสำหรับแท็กไปประมาณ5-6 คนเลยประมาณนี้อะไร
นั่นไงดูพีเจแมนของเรา
คนเจ้าชู้อะอะไรประมาณนี้อะไรงั้นน่ะ
โดนใช่ไหมคะมันโดนใช่ไหม
นี่เราไม่รู้จักกันทำร้ายเราทำไมเนี่ย
อ๋อก็คือมีความหมายแบบในเชิงแบบว่าผู้ชายอันนี้คือสื่อถึงผู้ชายเลยใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผม
เข้าใจไหมคะพี่เจแมน
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจใช่ไหมคะ
ต่อจากนี้ผมจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะ ออกสื่อได้เลยทีเดียว
อันนี้ก็ คือเป็นซิงเกิลแรกปากพล่อยและเห็นว่าตอนนี้จริงๆเอามาโปรโมททั้งหมด4เพลงเลยป่ะคะ4 ซิงเกิล
ค่ะปากพลอย ค่ะสี่เพลงค่ะเพราะว่าหลังจากปากพล่อยนี่ก็จะมีออกต่อไปก็คือมีคะแนนสงสาร
ครับ
ค่ะ
แกว่งใจคะแนนสงสารก็พูดถึงชื่อเพลงรวมๆแล้วมันจะเหมือนกับว่าขอคะแนนสงสารแต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องการคะแนนสงสารเมื่อหมดรักกันแล้วเนี่ยก็ไปเหอะอะไรแบบนี้อะไรอย่าง
อือฮึ
อ๋อ
นี้ <laughs> แล้วก็
ไม่ได้ขอ
ไม่ได้ขอไม่ขอไม่ต้องมาถามว่าเป็นอะไรไหมไม่ไม่ไปเหอะอะไรอย่าง
อ่า อื
แต่ไม่เป็นไรนะฮะ
เงี้ยค่ะ
ม
ฉันแอบร้องไห้ของฉันเองได้อะไรอย่างนี้
เนี่ยคุณทรายนี่ เนี่ยคุณทรายนี่ไม่ขอก็จะให้
แน่นไงแน่
แน
<laughs>
นไง่เนี่ยแหละค่ะพีเจแมนของเรา
ให้อะไรคะ
ครับ
ให้ message นั้นเลยรักเธอนะ18คน
18 คนใช่เลย
โอ้ย นี่เขาเรียกว่าแฮชแท็กกันทั้งหมู่บ้านเลยดีกว่า
<laughs> ทั้งหมู่บ้านนะคะ
แฮชแท็ก
อ่ะพูดถึงซิงเกิลใหม่
อ่า
ซิงเกิลใหม่นี่
ค่ะ
ซิงเกิลใหม่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ซิงเกิลใหม่ตอนนี้กำลังปล่อยเพลงไม่ถึงตายนะคะไม่ถึงตายก็อย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นการความรักที่จบลงอย่างไม่สวยงามแต่ถึงไม่สวยงามเราก็ไม่ถึงตายเพราะว่าเราเป็นคนที่เข้มแข็งพอที่จะเหมือนแบบดูแลตัวเองต่อไปได้
ครับผม
อ๋อ
แต่เธอไปรักกับคนที่เขาไม่รักเธอเธอนั่นแหละอาจจะถึงตายนะ
อ๋อ
อะไรประมาณนี้เขามีคำคมอันนึงที่พี่เจอใน Facebook พี่บอกมันใช่อะไรเงี้ยเมื่อกี้น้อง
อ๋อนี่ ว่า อ่าค่ะ
ว่าครับ
ยุ้ยก็ฟังไปแล้วก็คือว่าสิ้นสุดด้วยความเจ็บปวดเนี่ยมันดีกว่าเจ็บปวดอย่างไม่มีสิ้นสุด
อือหือ โอ้โห
อะไรประมาณเนี้ย
ขออนุญาตไปจดแป๊บนึงได้ไหมจดให้หน่อยนะครับทีมงาน
เดี๋ยวไปที่ status ก่อน
เออ
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามารู้จักกับคุณทรายให้
เยอะกว่านี้ให้ลึกกว่านี้แล้วต้องบอกว่าเพลงแต่ละเพลงที่พี่ชายปล่อยมาเป็นเพลงที่
เยอะกว่านี้ อืม
เหมือนผู้หญิงแบบแข็งแกร่งมากแล้วผู้ชายโดนแน่ๆ
คือจริงๆแล้วนะฮะ พิธีกรที่เราจะเอามาเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงคู่เลย
เออ
วันนี้ไม่น่าให้ผมเข้าด้วยเลย
อันนี้แหว่ง
<laughs> ดูเป็นตัวไร้ค่าอ่ะแต่ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาเข้มข้นเจาะลึกกันเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีแล้วก็เรื่องเพลงเรื่องการเข้าวงการอะไรแบบนี้นะครับช่วงหน้าเจอกันครับผม
โดนแน่ๆค่ะ ได้เลย ช่วงหน้าค่ะกับธนบุรีวาไรตี้ค่ะ
เย้
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจโยรินครับ
พีเจนุ่มนิ่มพีเจปานพีเจโบ พีเจเจเป้
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจบอสครับ
พีเจปรีไฟพีเจอันพีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจนอต
พีเจซูฮกครับพีเจแบรี่
พีเจแมนครับ
พีเจบารี่
พีเจเอค่ะพีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ
โอมันพีเจซัน
88.25 Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย 88.75 ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคน ลูกทุ่ง และเพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่น 3 คลื่น 3 สไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด 028013211-14 โทรหาเราสิคะ
เย
เย้
กลับเข้าสู่
กลับเข้ามา
เบรกที่ 2แล้ว
สู่ ช่วงที่สองของเรานะฮะ
ค่ะ กับธนบุรีวาไรตี้ค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ
แหมพี่เจแมนตั้งแต่โดนไปเพลงไปนี่แบบว่ามึนกันเลยทีเดียว
ใช่ไหมฮะ
ยังคงอยู่กับเอนะคะพี่เจแมนแล้วก็ยังอยู่กับสาวสวยตรงนี้เลยกับพี่สายของเราแนง
เออ
ชอบมารายการนี้จังเลยอ่ะ
ครับผม
ทำไมอะคะ
มันมีคำว่าสาวสวยเยอะมาก
เน
<laughs> อะไรป่ระมาณนี้
นะ
แล้วแต่ว่าพี่แมนไม่พูดอะไรเลย
พูดไม่ออกจะ
พูด
ทำไมคะ
อ้วก
ไม่ได้
ทำไมคะ
เดี๋ยวหาว่าปากห้อย
ปากล่อยเขาบอกปากล่อยอย่างที่เราค้างไว้จากเบรกที่แล้วนะคะมาพูดถึงซิงเกิล2ซิงเกิลแล้ว
อ่ะ ครับ
ค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ
เนาะเพลงปากล่อยกับอีกหนึ่งเพลงคือ
คะแนนสงสารค่ะ
คะแนนสาร
แล้วก็แกว่งใจแล้วก็ไม่ถึงตายเนี่ยเมื่อกี้มันยังไม่ได้พูดเมื่อกี้พูดหรือยัง
แบ่งใจ แบ่งใจแล้วก็ไม่ถึงตายังนะคะเหลืออีก 2 เพลง
แกว่งใจยังครับผม
แต่ไม่ถึงตายพูดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
ยังไม่ถึงตาย
ชักสับสนแล้ว
ยังไม่ถึงตายก็ยังครับเพราะยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ยังไม่ถึงตายเกินไว้แล้วยังไม่ถึงตาย
<laughs> อีกนิดนึง
อีกนิดนึง
จริงๆพูดไปแล้ว 3เพลงนี่นะ
อ๋อใช่
ครับ
มียังไม่ถึงตายด้วยนิดนึง
ใช่ใช่
ครับผม
ขอเพลงสุดท้ายหนึ่งเพลงแบ่งใจเนื้อหาความหมายเป็นยังไงคะ
แกว่งใจค่ะแกว่งใจ พูดถึงเราไปรักคนที่เขามีเจ้าของแน่นอนมันต้องเจ็บปวดเหมือนแกว่งใจไปด้านที่เจ็บปวดเนี่ยเราก็แกว่งอีกด้านซะที่มันไม่เจ็บปวดดีกว่าอะไรอย่างนี้
ครับ
ดูเป็นผู้หญิงเข้มแข็งอีกแล้วทั้งอัลบั้มเลยทีเดียว
ไม่แต่ว่าในเนื้อหาทั้งหลายเนี่ยถึงแม้เราจะเข้มแข็งก็คือว่าเราเข้มแข็งเพื่อให้เขาไม่ต้องมาเหมือนแบบมีเยื่อใยหรือยืดเยื้อแต่ความเจ็บปวดแน่นอนเวลาเราเกิดเหตุการณ์นี้เราก็จะเสียใจร้องไห้นี่เป็นเรื่องปกติที่ต้องเกิดขึ้นเหมือนคะแนนสงสารหรือแกว่งใจอะไรพวกนี้ค่ะถ้าฟังดีๆมันจะเหมือนกับแบบโอเคถ้ามันจบแล้วมันก็จบแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยฉันจะร้องไห้แค่ไหนมันก็เรื่องของฉันอะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบทิ้งกันแบบ
เข้าใจใช่ไหมคะพี่แมน
บอกได้คำเดียวเลยว่า
โอ้อะไรอย่างเงี้ย
ว่า
จะอ้วก
ขอเวลาร้องไห้หน่อยได้ไหม
พี่แมนโดนทุกเพลงบอกตรงนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับเพราะว่าชีวิตผมเนี่ย
พี่แมนโดนทุกเพลง
ลองเปลี่ยนจากคำว่าผู้ชายเป็นผู้หญิงนะฮะใช่เลยฮะ
ไม่โน่พี่แมนเป็นผู้ชายนี่แหละตรงทุกเพลงชอบอ่ะวันนี้พี่ทรายมาแล้วทำให้รู้สึกว่าพี่แมนคะเพลงทั้ง 4 เพลงเนี่ย
alert ป่ะ
ดูท่านั่งเขาเลย
ควรจะเป็นพี่แมน
ฮะ
เขาจะอย่างเงี้ย
บิด
เริ่มจะแบบว่าฉันไม่อยากใกล้เธออะไรอย่างเงี้ย
เริ่มกลัว
นี่นะจริงๆแล้วฉันก็ไม่ใช่ผู้ชาย
ยาย
เปลี่ยนเพศทันทีนะเหมือนปลาการ์ตูนเลย <laughs> พอรู้ว่าเราตัวเองเริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนดีกว่า
เหมือนกันก่อนที่จะมาเป็นศิลปินหญิงก็เป็นศิลปินชายมา
ครับ โอ้โห
ยาย อันนี้เริ่มไม่ใช่แล้ว นี่พูดถึงเพลงไปแล้ว
ครับผม
อยากจะรู้เบื้องลึกของเขาไหมคะ
ใช่
เอาลึกแค่ไหนจ๊ะ
เขาเรียกว่า
เดีย
ไปไม่เป็นเลยอ่ะอยากจะรู้ history นิดนึง history นะฮะ
History เลยค่ะ
History นะคะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายนะครับหาผู้ชาย
หาผู้ชายถูกใจไม่มี
ใจไม่มี
ไม่ใช่ จะหากันไปไหน
จะมาขำอย่างเดียววันนี้
เออก็คือตั้งแต่เล็กแล้วนะครับคุณทรายเนี่ยเริ่มร้องเพลงตั้งแต่2
ค่ะ
ขวบได้ข่าวมา
ค่ะ
2 ขวบ
2 ขวบ
อูแวนะคะ
นี่ถ้าเป็นตอนนั้นเนี่ย
โอ้ย
คือ พี่ยังนั่งเล่นเอามือแจะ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 พื้นอยู่เลยอะ
พี่นั่งเอามาแจแจพื้น
เล่นฉี่ตัวเองเนี่ยแหละ
แจะแจะด้วยนะ
แจแจ
นี่โทษนะคะ
เล่นฉี่ตัวเอง
จังหวัดอะไร
ครับ
แจะแจะปืน
จังหวัด จังหวัดแถวเนี้ยนะฮะอิตรดิตถ์เลย
อินเตอร์ดุดอ่า
อุตรดิตถ์ ค่ะก็2 ขวบจริงๆไม่ใช่ว่าร้องเพลงแล้วชัดหรืออะไรเลยแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่มีวงดนตรีของตัวเองทีนี้เขาก็เดินสายแบบตามงานที่เขาจ้างไปว่างั้นเถอะพี่ก็เห็นคุณพ่อคุณแม่เขาซ้อมดนตรีกันทุกครั้งแล้วเขามีความสุขอ่ะเราก็เหมือนแบบอยากร้องมั่งอยากอะไรมั่งถึงร้องไม่ชัดหรือว่าเราร้องไม่ค่อยเป็นคำเท่าไหร่เราก็ไปร้องเพราะว่านอกจากแบบว่าได้ขึ้นเวทีแล้วมีความสุขคือ
ครับ อื ม ครับผม อืม ครับผม
ผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างล่างเขาก็เชียร์เราสองที่ชอบมากๆคือเราเป็นบ้าติดอะไรประมาณนี้เลยโอ้มาเลยลูกมาเลยลูก20
อ่า ไอ้กำลังจะพูดเลย
บาทอะไรเงี้ยแล้วก็แบบกลับบ้านเลยเอ๊ะมีตังค์เยอะอะไรประมาณนี้
อ๋อ มีความสุขกับการร้องเพลงจริงๆไม่ใช่แล้วหรือว่ามีความ
<laughs> เอ๊ะยังไง
แต่
สุขกับการรับทิปนั่นเอง
ครับผม20 บาทแต่20 บาทสมัยนั้นก็เยอะนะฮะ
โอ้เยอะ
เยอะเยอะค่ะ
เยอะมาก
<laughs> เราปูไง
เราปัว
ให้เขาค่อยๆเผย20 บาทสมัยนั้นก็เยอะนะฮะ
นะ
เยอะเยอะสมัยไหน
เยอะเยอะอ่า
อะไรเพิ่งจะ20เขาเพิ่งจะ20
<laughs> ครับผมอ่ะแล้วก็เข้ามาได้พอตอนหลังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จากที่เราเสพติดติ๊บแล้ว
โอ้ยใช้คำว่าเสพติดโอ้ my god
โอ้ใช้ได้
ก็คือคราวนี้ก็เลยเข้าวงเข้าร่วมวงของวงของคุณพ่อใช่ไหมครับ
ค่ะก็ ค่ะคือร่วมมือกับคุณพ่อแล้วก็โชคดีคืออาจารย์ธนิตศรีกินดีเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับคุณพ่อด้วยอะค่ะเขาก็จะพาไปดูคอนเสิร์ตคาราบาวบ่อยๆ
อื ม ครับผม
พี่ก็จะไปอยู่หลังเวทีหลังม่านอะไรเงี้ยบางทีถ้าเกิดมีม่านแล้วก็จะแหวกแหวกดูเงี้ยมาตลอดตั้งแต่เล็กแล้วเรารู้สึกแบบโอ้โหวันนึงเราอยากเป็นอย่างนี้บ้างจังเลยแล้วมันรู้สึกแบบเขาสะกดคนดูได้แบบอย่างเงี้ยเราแบบวันนึงเราต้องทำให้ได้บ้างอะไรบ้างคราวนี้เราก็ประกวดแหลกเลยประกวดเป็นร้อยเวทีเลยเพื่อที่แบบว่า
ครับ อืม
อืม
เอานะสักวงหนึ่งเอ้ยสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยสักวง
ค่ะ สักวงหนึ่งสักวงหนึ่งหนึ่ง
สักวงหนึ่งนะคะแหมไม่ใช่สักวันหนึ่งนะคะเราก็จะแบบ
อ่า
อยากจะอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็ปรึกษาอาจารย์ธนิตตรงนี้ก็เลยบอกว่าอ่ะต้องบอกว่าโตมาระดับหนึ่งก่อนแล้วก็ยังคงมุ่งมั่นอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปปรึกษาคุณลุงเขาก็เลยเหมือนแบบโอเคเรายังชอบที่จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฉะนั้นถ้าจะอยู่เบื้องหน้าเราต้องไปเป็นตัวจริงเนี่ยต้องมีคุณภาพก่อนเขาก็เลยส่งไปหาปรมาจารย์คือตั้งแต่ครูอ้วนมณีนุชเมราสุข
ครับผม ครับ อืม โอ้โห
ครูรุ่งโรจน์ดุลพันธ์
อ่
ครับ
แล้วก็มีพี่ๆในวงการหลายคนที่ช่วยเหลือผลักดันก็คืออย่างพี่โป่งปฐมพงษ์ถึงเห็นหินเหล็กไฟ
า โอ้หินเหล็กไฟค่ะพี่โป่งหินเหล็กไฟ
เธอนั่นคือนางแมวยั่วสวะ
อีอะ
เมียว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 
อุ้ย
จบตรงเมียวเมียวนี่แหละ
ดู ดูน่ารัก
โอ้ my god
อันนี้
ดู
อ๋อแล้วก็เป็น
เราน่าสงสัย
ครับผม
ก็คือจากตอนแรกเนี่ยคือฟังแล้วชอบแล้วก็ไป
ใช่
อ่า
ชอบที่ติ๊บนั่นเองหลังจาก
จ้ะ
อ่า
ชอบติ๊บก็คือ
บอกแล้วบอกแล้วว่าอย่าเรียกว่าชอบใช้คำว่าเสพติด
เสพติด
เสพติดติ๊บ
เป็นจุดเริ่มต้นเลยจากติ๊บ
มันใช่ อะไร
ครับผม
ไม่ใช่แล้วก็ชอบฟังเพลงได้ดูดนตรีบ่อยๆแล้วก็ไปประกวดจนมา
ค่ะ
มีอัลบั้มเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะแล้วก็คราวนี้เราก็เริ่มสะสมเพลงมาเรื่อยๆแล้วเราก็เสนอ
อ่า ครับ
อ่า
ค่ายไปเรื่อยๆแต่ว่าในระหว่างที่รอเนี่ยก็ไปเป็นครูสอนร้องเพลงด้วยค่ะแล้ว
ครับผม
อืม
ก็มีอาจารย์
อืม
อ๋อ
ธนิตเด็กก็เป็นครูให้ตลอดด้วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับยังไงก็ไม่ทิ้งด้านนี้ไปเลย
สอน สอนร้องเพลงอยู่กับครูอ้วนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ที่เมเจอร์รัชโยธิน
เอาจริงป่ะคะเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า ไปเรียนฟรีได้ไหมเนี่ย หนูอยากเรียนยังไงให้
ลา ลาลา
นั่นเขาเรีย
ลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กรีบฝากตัวแล้วอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่แมนไปแล้วเดี๋ยวจะสอนเพลงให้เพลงสากลให้เพลงหนึ่งฟรีๆ
จริงหรือเปล่าฮะ โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
A ถึง Z
ขนาดหายใจยังเพี้ยนเลยนะ
ใช่หนูหายใจยังเพี้ยนเลย
อ่ะ ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาพูดถึงซิงเกิลใหม่กันบ้างนะครับ
ในซิงเกิลที่เราเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ช่วงแรก
ใช่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ไปดูมิวสิกวิดีโอกันแป๊บหนึ่งใช่ไหม
ใช่ไหม ชิเมะต้องถามชิเมะด้วย
ไปดูมิวสิกวิดีโอกันใช่ไหม
เดี๋ยวไปดู
อยากดูแล้วใช่ไหม อยากดูแล้วไปดูมิวสิกวิดีโอกันดีกว่านะบ๊ายบายนะ
ชิมะ เดี๋ยวไปเจอกันช่วงหน้ากับธนบุรีวาไรตี้ค่ะ
ครับผม
ผมรักคุณ
เปิดดูสิคะ
ปากผู้ชาย ชอบพูดดี บอกกับฉันว่ารักอย่างนั้นอย่างนี้ก็พูดไป
คุณถอดแว่นดีกว่านะ
แต่ก็ยังเจ้าชู้หลายใจ ยังไม่ยอมจะหยุดที่ใคร มักง่ายมันคำพูดเธอ เหมือนลมปาก เชื่อเธอฉันคงเป็นควายงงงายเพราะคำว่ารักคำที่เธอถมมันจากปากโดยไม่ตั้งใจ ปากเธอมันไพรพูดเป็นร้อยไม่จริงสักครั้งแค่คำเธอพร่ำพร่ำว่ารักนะใครต่อใคร ถ้อยคำที่ฟังดูดีแต่มันมาจากความมักง่ายอย่าถามถึงความจริงใจมันไม่มี ปากของเธอ ข้อสอบลา เป็นปลาหมอก็คงจะเป็นจะตายไม่เหลือดี แต่กับเธอคงไม่ระคายอย่างปากไว้ปากดีอย่างนี้ พูดได้ไม่มีสิ้นสุด
คุณถอดแว่นดีกว่านะ
ไม่อายปาก เชื่อเธอฉันคงเป็นควายงงมงายเพราะคำว่ารักคำที่เธอถมมันจากปากโดยไม่ตั้งใจ ปากเธอมันไพรพูดเป็นร้อยไม่จริงสักคำแค่คำเธอพร่ำพร่ำว่ารักนะใครต่อใคร ถ้อยคำที่ฟังดูดีแต่มันมาจากความมักง่ายอย่าถามถึงความจริงใจมันไม่มี
มันเหมาะไว้สำหรับให้เทมเช็ดปากมากกว่า คนปากไพร่
ปากเธอมันไพร่พูดเป็นร้อยไม่จริงสักครั้งแค่คำเธอพร่ำพร่ำว่ารักนะใครต่อใคร
ตายซะ
ถ้อยคำที่ฟังดูดีแต่มันมาจากความมักง่ายอย่าถามถึงความจริงใจมันไม่มี มันไม่มี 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 ปากเธอมันไพร่พูดเป็นร้อยไม่จริงสักครั้งแค่คำเธอพร่ำพร่ำว่ารักนะใครต่อใคร ถ้อยคำที่ฟังดูดีแต่มันมาจากความมักง่าย